เปิดปฏิบัติการทวงคืนช้างไทยจากศรีลังกา ประเทศไทยและศรีลังกามีสายสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาที่แนบแน่นยาวนาน การพระราชทานช้างไทยให้ศรีลังกาสามเชือก ได้แก่ พลายศักดิ์สุรินทร์ พลายประตูผา และพลายศรีณรงค์ ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพระหว่างสองแผ่นดิน เพื่อใช้ในพิธีแห่พระเขี้ยวแก้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ปรากฏว่าการดูแลช้างไทยไม่เป็นไปตามมาตรฐานสวัสดิภาพสัตว์ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และการเคลื่อนไหวเพื่อทวงคืนช้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากประเทศไทยนำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านได้สำเร็จในปี 2566 และพบว่าสุขภาพทรุดโทรมจากการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสม เหตุผลที่ต้องทวงคืน พลายศรีณรงค์ถูกใช้งานนอกเหนือวัตถุประสงค์ที่ขอไปใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา ช้างถูกใช้งานหนักต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังพลายศักดิ์สุรินทร์ถูกนำกลับไทย ภาระงานตกที่พลายประตูผา และพลายศรีณรงค์มากขึ้น ความไม่ชัดเจนของข้อตกลงว่าได้มีการกำหนดมาตรการหรือไม่ เช่น กำหนดอายุเกษียณการทำงานของช้าง การติดตามตรวจสอบสุขภาพและการใช้งาน การดูแลความเป็นอยู่ประจำวันให้สอดคล้องกับมาตรฐานสวัสดิภาพสากล การตรวจสุขภาพประจำปีโดยสัตวแพทย์ เปิดข้อเรียกร้องของกลุ่มทวงคืนช้างไทย เพื่อให้ช้างไทยที่ยังอยู่ในศรีลังกาได้รับการดูแลที่เหมาะสมระหว่างรอการเจรจา กลุ่มผู้เคลื่อนไหวจึงยื่นข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลไทยให้ประสานไปยังรัฐบาลศรีลังกา ดังนี้ ขอผ่อนความยาวของโซ่ให้ช้างเคลื่อนไหวได้สะดวก ขอคล้องโซ่เพียงขาเดียว และยุติการตรึงขาทั้งสี่ ขอให้ช้างมีสิทธิ์ล้มตัวนอนได้ตามธรรมชาติ จัดหาโอ่งน้ำหรืออ่างน้ำขนาดใหญ่ที่ช้างสามารถใช้งวงตักเองได้ ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามการดูแลช้าง จัดหาเครื่องบดสับกิ่งไม้ เพื่อใช้เป็นอาหารที่เหมาะสมของช้าง กำหนดอายุเกษียณการทำงานของช้างอย่างเป็นทางการ ขอให้มีควาญช้างไทยไปช่วยดูแลโดยตรง ให้นำช้างออกจากวัด และพักในโรงพยาบาลชั่วคราวในศรีลังกา เร่งดำเนินการนำช้างกลับประเทศไทยโดยเร็วที่สุด ปฏิบัติการทวงคืนช้างไทยไม่ใช่เพียงการเรียกร้องเพื่อสัตว์ใหญ่สามเชือกเท่านั้น แต่เป็นการทวงคืนศักดิ์ศรีของช้างไทย ในฐานะสัตว์พระราชทานและทูตวัฒนธรรม หากข้อเรียกร้องเหล่านี้ได้รับการตอบสนอง ไม่เพียงจะช่วยรักษาชีวิตช้างไทย แต่ยังสะท้อนถึงความรับผิดชอบและความเอาใจใส่ของประเทศไทยต่อเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ที่เคยถูกส่งไปเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสองแผ่นดิน